พบกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่านอุกฤษฏ์ทรัพย์มีสวัสดีครับผมวันนี้ก็ มีโอกาสได้กลับมาบ้านที่ต่างจังหวัดนะฮะสายฝนกำลังโรยรินเลยทีเดียว นะครับ ก็ พอดี มาเจอไม้อยู่ชนิดหนึ่งไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่ พี่น้องทุกท่านสังเกตนะครับ ไอ้ก้านยาวๆเนี่ย นู่น มันคือ ดอกตะไคร้ นะครับไอตัวผมเองเนี่ยก็ ยอมรับเลยนะครับว่าไม่ ไม่เคยเห็น ก็เพิ่งเห็นนี่แหละ แล้วก็ สรรพคุณของเขา ก็ไม่มีอีก เช่นเดิมที่จะมา นำเสนอบอกกล่าวเล่าสู่กันฟัง ก็จะเป็นในเรื่องของ นำเสนอเรื่องราว ที่ได้พบเห็นนานๆจะได้เจอ นำมาแบ่งปันก็แล้วกัน นะครับว่าด้วยเรื่องของ ดอกตะไคร้ ก็ตะไคร้บ้านๆนี่แหละครับ แล้วก็หลังจากที่ ได้ ทำบอนไซมะพร้าวเลี้ยงในกระถางมาก็หลายต้น นะครับ ก็ได้มีโอกาส ได้ปลูกมะพร้าวไว้ เผื่อว่าอนาคต สามสี่ ปีจะได้กิน ลูกกินหน่วยเขา ก็มีมะพร้าวน้ำหอม นะครับก็ลงไว้ หลายต้นอยู่เช่นเดียวกัน ไอ้ส่วนต้น ก้านสี ส้มๆก็เป็นมะพร้าวไฟ ก็เจริญเติบโตไปตาม สภาพ ที่ดี ส่วนไอ้ต้น ต้นนี้นะครับเป็น กล้วยเล็บมือนาง ที่ก่อนนู้นนะใบเขาก็จะด่างๆตอนที่ผมได้มาใหม่ๆ ก็นำมาปลูก ก็ใบก็ไม่ด่างอีกเลยครับก็มีต้น ลูกเขา หน่อแทงออกมานะฮะ ต้นเล็กๆนะสามสี่หน่อ ก็ยังไม่เห็นว่าจะมีใบด่างอะไร นะครับ ก็ปลูกไปตามสภาพครับ เผื่อ จะได้กินผล อันนี้ก็จริงๆแล้วก็อยากจะ นำลงกระถางนะ <laughs> แต่ไม่ดีกว่า ได้ลงดินแล้วก็ปล่อยให้เขาเจริญเติบโตไป ตามสภาพของเขา นู่นแหละครับ สี่ห้าปีแล้วมั้ง ถึงจะได้ ยนโฉม ทลายสักหนึ่งทลายแรก ก็เลี้ยงไปยาวๆครับ ไม่ได้เลี้ยงในกระถาง ปลูกแบบข้างริมน้ำนี่แหละ ส่วนตรงจุดอื่นๆก็ ลงไม้ไปตามสภาพไปก่อน กล้วยพี่เลี้ยง สามต้นที่เห็นนี่ก็ ปากช่องห้าศูนย์ ยังไม่ได้ ผลผลิตนะครับ เพิ่งลง ก็ว่าในเรื่องของการ ปูรากฐาน นะครับ ทำเรื่องของ สวนเล็กๆ ไว้ปลูกผักปลูกหญ้ากิน ในช่วง ว่างเว้นจากงานประจำ สายฝนพรำเปาะแปะเปาะแปะนี่ก็ เป็น ผลพวงจากอิทธิพล พายุโนรู นะครับ ที่ กำลังจะพัดผ่าน เข้าสู่ประเทศไทย ก็คาดว่า ฝนจะตก ทั่วทุกพื้นที่ตามพยากรณ์อากาศ อันนี้สภาพ ณ วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พิกัดที่ผมอยู่นี้ก็คือ อ่า อำเภอหนองหินจังหวัดเลย นะครับ อัปเดตสถานการณ์ ยังไม่เข้าเต็มๆนะครับวันนี้ จากหลังนู่นไกลๆมองไม่ค่อยเห็นนะฮะทิวเขาสักเท่าไหร่ เนื่องด้วย ฟ้าปิด นะครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับนำ ไม้โครงสร้างนะครับ ที่จะทำบอนไซ นะครับ มาปลูกลงดิน เพื่อเลี้ยงลำต้นให้ เจริญเติบโต ใหญ่ไปกว่านี้อีกนิดนึง เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ย นะครับ ต้นเขายังเล็กอยู่ ก็ขนาด เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หนึ่งเซนครึ่ง หรือสองเซนโดยประมาณเนี้ยครับ นะฮะ อันนี้ก็คือเป็น โพเจ็ดสี นะครับ ก็ตั้งใจว่าจะเลี้ยงให้ต้นเขา โตสัก ขวดสปอนเซอร์ประมาณเนี้ยนะครับ หรือ ขวดน้ำดื่มขวดเล็กๆนะครับ แล้วค่อย เอามาทำหรือว่าขุดขึ้นมาเลี้ยงในกระถาง เพื่อเลี้ยง กิ่ง สาขารายละเอียดในลำดับต่อไปหรือ ไม่แน่นะครับผมอาจจะ สร้างเขาในดินอย่างนี้เลย นะครับพอได้ใกล้เคียงกับ ไม้ ฟอร์มที่จะจบแล้วค่อยขุดขึ้นมาเลี้ยงในกระถางในลำดับต่อไป ก็ต้องเลี้ยงกันไปยาวๆนะครับต้นนี้เดิมเนี่ย ผมเลี้ยงอยู่ในกระถางนะครับแล้วก็ถางมันเล็กนิดนึง นะครับมันก็จำกัดพื้นที่เนาะผมก็เลยตัดสินใจ นำมาลงดินเลย ก็ลองปลูกไว้อย่างนี้แหละ นะครับภายหน้าเดี๋ยวก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปว่า ความเจริญเติบโตของเขาจะเป็นเช่นไร ส่วนในเรื่องของ ต้นไม้ นะครับ อันนี้มะพร้าว ไฟ ก้านส้ม ก็ ปลูกไว้หลายต้นอยู่ นะครับ ก็เจริญเติบโตไปตาม วิถี นะครับ ก็ปลูก แซมๆไว้ นะครับ อันนี้ก็ เลี้ยงกันไปยาวๆนะครับพี่น้องทุกท่าน ไม่มีอะไรจะบอกเล่านะฮะ <laughs> มัวแต่ทำงานนะฮะ ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเออลง โปรเจกต์สีไว้ต้นหนึ่งก็ นำมาอัปเดตนะครับเพื่อ ให้พี่น้องทุกท่านได้ติดตามพร้อมไปกับผมนี่แหละ นะครับ ก็เรื่องราววันนี้ ก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อุกฤษฏ์เอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม